สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ นะคะ ธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ราศีกรกฎพิจิกมีนค่ะ วันที่ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรัก ผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างสม่ำเสมอ ถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram สำหรับท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคล กดติดตามได้เลยนะคะผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้า บางชิ้นก็อาจจะมีจำนวนจำกัด แล้วก็มาเป็นรอบๆนะ แต่ก็เป็นการรวมพลังงานแบบพิเศษพิเศษไว้ให้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง หัวข้อนี้สำหรับความรักที่เป็นประเด็นทั่วไปโดยรวมนะคะ คนโสดหรือว่าคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นหัวข้อของคุณอยู่ใน สิบสอง ราศี คนโสดหัวข้อของคุณมีเยอะมาก แล้วก็มี pick a card ด้วยนะ ลองเข้าไปรับชมใน channel ตามอัธยาศัยนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ time frame คลาดเคลื่อน สำหรับท่านใดที่ห่างกันไปนานแล้ว เขาไปมีคนใหม่เขาทำให้คุณใจสลายเนาะ มันเต็มไปด้วย energy ของ toxic นะคะ คุณไปดูที่หัวข้อคนโสดนะ ถือว่าคุณคือคนโสด เอาละ ขอทราบ ประเด็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา ในช่วง ครึ่งเดือนหลัง สำหรับธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด Ten of Swords ขอดู Energy ตัวเขาตัวคุณและภาพรวมทั้งหมดค่ะ Energy ตัวเขาในเวลานี้คือ The Devil บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีมังกรหรือธาตุดิน Two of Wands The Emperor ตัวคุณในเวลานี้เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตัวคุณในเวลานี้เป็น Knight of Swords Ten of Pentacles ค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Five of Wands Six of Pentacles โอเคค่ะ The Lover ขึ้นตรงนี้ด้วยเอาล่ะ เดี๋ยวผู้อ่าน Clarify Main Energy ทิ้งไว้ให้นะ Ten of Swords อยากจะบอกอะไร Ten of Swords อยากจะบอกอะไรคะ โอเคค่ะ Five of Wands อยากจะบอกว่า โอเคค่ะ ธาตุน้ำในห้วงเวลานี้เหมือนเรื่องราวดราม่าหรือว่าความไม่เข้าใจอะไรต่างๆในความสัมพันธ์มันยุติลงแล้วนะคะ จบลงแล้วด้วย story นี้มันเหมือนจบลงแล้วก็รอวันที่คุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างที่จะพยายาม move on แล้วก็ก้าวต่อไปการ transform เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในชีวิตในความสัมพันธ์ครั้งนี้เรียนรู้ค่อนข้างเยอะนะ toxic เยอะอาจจะมีเกณฑ์การปะทะคารมกันมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะด้วยสำหรับบางท่าน คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุไฟนะคะ ทีนี้ energy ออกมาบอกว่าตัวเขาในเวลานี้นะคะเขาเขาพยายามที่จะเคลียร์ความรู้สึก toxic หงุดหงิดไม่สบายใจในตัวตนของเขาเนี่ยออกไปให้หมดนะคะ ในเวลานี้เนี่ยเขาคิดถึงคุณ แต่สิ่งที่เขาจะโฟกัสคือเขาจะโฟกัสไปที่เรื่องราวของตัวเขาเองในห้วงเวลานี้เพื่อที่จะพี่จะเพื่อที่จะเรียนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ตัวเขาเองเป็น Emperor คุณอาจจะดีลกับคนที่โปรไฟล์หน้าที่การงานค่อนข้างจะดี หรือว่าเขาอาจจะมีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องธุรกิจที่มันยุ่งรัดตัวที่เขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาโฟกัสไปตรงนี้มันอาจจะทำให้เขาลืมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาได้เช่นเดียวกัน ความรู้สึกเสียใจผิดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีแน่นะคะ แล้วก็เขาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำนะ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันไม่ค่อยจะยุติธรรมสำหรับเขาเลยนะ ที่เขาจะต้องเป็นฝ่ายคอยให้คอยทวงถามหรืออะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ ในเวลานี้เขาได้แต่โฟกัสไปที่ตัวเขาเองมากกว่านะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันบ้างนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การดีลกันเรื่องงาน เรื่องธุรกิจก็มีบ้างค่ะนะ ไม่ได้ถึงขั้นบล็อกจบกันไปที แต่หมายถึงในเวลานี้ไม่ได้คุยกันนะคะ ถ้าจะคุยเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยไม่มีละนะคะ เขาเองก็ค่อนข้างไว้เชิงเหมือนกันแหละนะ เหมือนกับว่าเขาก็โอเค ถ้าคุณจะตัดสินใจยังไง เขาก็แค่รอดูสถานการณ์ แล้วก็รอวันที่จะให้ทุกอย่างนะคะ พร้อม แล้วก็ในเวลานี้เหมือนกับเขาโฟกัสไปที่ตัวเขาเอง ค่อนข้างจะเป็นหลักแน่ๆล่ะ นี้ตัวคุณเป็น Nine of Swords Ten of Pentacles นะคะ Five of Wands Clarify ด้วย King of Wands เหมือนกันนะ ในเวลานี้ถามว่าคุยกันไหม บางท่านอาจจะคุยกันนะคะ ด้วยเรื่องธุรกิจเรื่องครอบครัว ถ้าบางท่านนะ Energy Ten of Pentacles อาจจะเป็นอดีตสามีอดีตภรรยาของคุณก็อาจจะคุยกันเรื่องธุรกิจ เรื่องเงิน เรื่องหน้าที่การดูแลรับผิดชอบครอบครัวมากกว่า เรื่องส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างน้อย ความรู้สึกคิดถึงมีค่ะ แต่ว่ามันมีเกณฑ์การ move on ไปข้างหน้าด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าคุณเป็น Knight of Swords ในเวลานี้เหมือนคุณมุ่งเป้าไปที่ความสำเร็จนะคะ Ten of Pentacles มุ่งเป้าไปที่การสร้างครอบครัว การทำชีวิตของคุณให้มันมั่นคง บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่อง financial ที่จะต้องจัดการอย่างเร่งด่วน ดังนั้นเรื่องความรักเนี่ยบอกเลยว่าในเวลานี้คุณทั้งคู่น่าจะยังไม่มีนะ น่าจะยังไม่มีโฟกัสไปที่เรื่องตัวเองเรื่องการดูแลนะคะ คือคุณทั้งคู่ต้องการการเยียวยานะ energy ของการเยียวยาอยู่ตรงนี้ด้วยกันทั้งคู่เรียกได้ว่าอาจจะหนักนะแผลค่อนข้างเยอะด้วยกันทั้งคู่แหละนะ คุณใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ และเขาเองก็ใช้เวลาอยู่กับงานเป็นส่วนใหญ่นะคะ เขามีความคาดหวังว่าคุณน่าที่จะติดต่อกลับไปนะคะ แต่มองดูเหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยไม่ได้แตะไปในเรื่องของความรู้สึกกันแล้วในห้วงเวลานี้ Six of Pentacles นะคะ ความรู้สึกของเขาคือ ความรู้สึกเดิมที่มียังไงต่อคุณก็มีต่อ ก็มีให้คุณอย่างนั้น ถ้าวันหนึ่งคุณคุยกับเขาในฐานะกัลยาณมิตร เขาก็ยินดีที่จะ take action สนองตอบในลักษณะที่เป็นกัลยาณมิตรตอบกลับมาเรียกได้ว่าความโกรธแค้นเคืองไม่มีอีกแล้วนะคะ เขายินดีและเต็มใจที่จะ offer ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ หรือแม้แต่ในเวลานี้บางคู่อาจจะคุยกัน แล้วก็คุยกันในลักษณะที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรประมาณนี้ ความรู้สึกเนี่ย Six of Pentacles เขามีความรู้สึกว่ามันไม่มีความ balance ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายให้มากไป หรือเขาอาจจะรู้แล้วว่าคุณเป็นฝ่ายให้มากไป มันไม่ลงตัวนะ ในเมื่อมันไม่ลงตัวมันก็อาจจะเกิด toxic อีก ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาระมัดระวังและพยายามยับยั้งอยู่ ดังนั้นการห่างกันในห้วงเวลานี้เขามีความรู้สึกว่ามันก็ดีนะ แต่มันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกห่วงใยแหละ อาจจะมีข้อความทักทายถามสารทุกข์สุขดิบด้วยความเป็นห่วงนะ ทีนี้ energy ตัวคุณเป็น Death เนาะ มีเกณฑ์การ transform เกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ในทุกๆเรื่องนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ แล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็อาจจะมีเข้ามาในวันข้างหน้า เพราะ The Lover อยู่ตรงนี้ด้วยกันทั้งคู่เลยนะความคาดหวังระหว่างคุณกับเขา จริงๆแล้วมันยังมีความผูกพันกันอยู่ เพราะ Eight of Wands อยู่ตรงนี้นะ คุณทั้งคู่เองก็มีความคาดหวังว่าถ้าวันหนึ่งทุกอย่างมันดีแล้ว กลับมาดีได้ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี ทีนี้ตัวเขานะคะอาจจะเป็นไปได้ว่า มีเกณฑ์การกลับมาพูดคุยกันใหม่นะ อาจจะมี message ถามไถ่หรือเริ่มต้นด้วยความรู้สึกดีๆจากความเป็นเพื่อนนะ แล้วก็นานๆวันไปความรู้สึกเก่าๆมันอาจจะรื้อฟื้นกลับมากลายเป็นความรักกันอีกก็เป็นไปได้ ตัวคุณ Death และ Eight of Wands นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือในเวลานี้คุณอาจที่จะเริ่มมีเกณฑ์การ move on มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน แต่มองดูว่ามันก็ยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นที่ซีเรียสขนาดนั้น แต่ก็เริ่มมีใครบางคนที่ทำให้มีความรู้สึกดีๆเข้ามา ตัวเขาเองก็อาจจะเป็นเช่นนั้นด้วย เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เหตุการณ์อาจจะสับก็ได้ มันเหมือนคุณทั้งคู่มีความรัก มีความรู้สึกดีนะ แต่จะให้ไปต่อในความสัมพันธ์เนี่ย บอกเลยว่าคุณทั้งคู่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ๆจริงๆนะ แล้วก็กลับมาเรียนรู้กันใหม่ มันถึงจะกลายเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีได้ Energy ออกมาบอกว่ามันจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าคุณจะต้องปรับปรุงตัวด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็กลายมาเป็น new love เป็นคนใหม่จริงๆ แต่ถ้าไม่แล้วก็มองดูโดยรวมว่าคุณทั้งคู่อาจจะต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิตนะคะ ไปมีชีวิตใหม่มากกว่านะ The Lover ออกมาบอกว่าความรักอยู่ตรงนี้ และ Nine of Cups ออกมาบอกว่า Energy ของการ Reunion มีอยู่ ความรักนี่มีอยู่ แต่ว่ารูปแบบของการ Reunion เนี่ย ผู้อ่านมองดูว่ามันอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หรือว่าเริ่มต้นจากความรู้สึกเดิมที่มีต่อกัน และพัฒนามากลายเป็น New Love ได้ หรือถ้าคุณทั้งคู่มองดูโดยรวมนะคะว่ามันไม่ work คุณอาจจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นแบบเพื่อนที่ดีต่อกันนะ เพื่อนคู่คิดความผูกพัน แล้วก็อาจจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ไปมีรักใหม่ของกันและกันในวันข้างหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เรียกได้ว่า ห้าสิบห้าสิบแล้วกันเนาะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอยู่ที่คุณทั้งคู่แล้วล่ะนะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กันหน่อยนะว่ามีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างนะในช่วงเวลานี้ เอาละ Energy Honeymoon ขึ้น คุณมีเกณฑ์การเดินทางนะ Passion คุณและเขามีเกณฑ์การเดินทาง คุณและเขามีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ แต่คุณและเขายังมีความรู้สึกดีๆที่ผูกพันกันอยู่ นี่แหละ <laughs> นะ มันมีแต่ออกมา แต่ว่าคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ อาจจะมีเกณฑ์ได้นัดเดท จิบกาแฟโน่นนี่นั่น กับใครบางคนที่เขามี passion มีความรู้สึกที่ดีต่อตัวคุณด้วยก็เป็นไปได้ หรืออาจสลับกันได้เช่นเดียวกัน เอาละ Archangel มีอะไรอะที่จะบอกคุณ No ในช่วงเวลานี้มองดูว่าไม่น่าที่จะใช่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมของการ reunion นะ Energy ออกมาบอกว่า balance ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือช่วงนี้อาจจะไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คุณทั้งคู่จะได้กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คุณทั้งคู่เป็น karma relationship เป็นคู่ที่จะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ดังนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปค่ะนะ อะไรก็ตามที่เป็นของเรานะ ถ้ากลับมาแล้วมันต้องดีกว่าเดิม แต่ถ้าไม่ใช่ คุณทั้งคู่ก็ควรที่จะได้พบกับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ที่มันเหมาะสมกับคุณทั้งคู่เช่นเดียวกัน และคุณจะได้รับความยุติธรรมกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หมายถึงก็อาจจะเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มันลงตัวมากกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อยนะ ขอคำแนะนำจาก Universe ให้กับคุณสักนิดนึงค่ะ เอาละ Energy ออกมาบอกว่าในห้วงเวลานี้เป็นห้วงเวลาของความปรองดองเนาะต้องบอกว่าแบบนั้นเป็นห้วงเวลาของความปรองดอง ความเข้าอกเข้าใจ มองดูคุณทั้งคู่เข้าใจสถานการณ์โดยรวมทั้งหมดแล้ว รู้แล้วว่าควรจะทำยังไงกับชีวิตของคุณทั้งคู่ดี ดังนั้น Energy ออกมาบอกว่าก้าวต่อไปได้เลยนะ ไม่ว่าคุณทั้งคู่จะตัดสินใจไปที่ทางไหน คุณทั้งคู่ก็คู่ควรที่จะรับสิ่งดีๆนะคะ ได้รับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆที่มันใช่แล้วก็เหมาะสมเนาะสำหรับคุณทั้งคู่นั่นเองค่ะ เอาล่ะทีมเวิร์กนะ คุณทั้งคู่จะต้องเป็นทีมเวิร์ก ถ้ายังมีความหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณทั้งคู่ต้องเป็นทีมเวิร์กอย่างที่ผู้อ่านบอก ปรับปรุงตัวคุณเองทั้งคู่ให้ได้เลย เข้าอกเข้าใจกันให้มากขึ้น แล้วก็กลับมาครั้งนี้จะต้องเป็น new karma เป็นรักครั้งใหม่ที่ดี แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ มองดูว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอใครบางคนที่พร้อมที่จะทุ่มเทในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะอยากมีคุณไว้ในชีวิต แต่ทีมเวิร์กมองดูคุณทั้งคู่อาจจะมีความรับผิดชอบร่วมกันนะ เช่นคุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกอะไรประมาณนี้นะคะ มันอยู่ในห่วงเวลาของการที่อาจจะต้องมีชีวิตที่เกี่ยวเกี่ยวพันกันในห่วงเวลานี้อยู่พอสมควรทีเดียวนะ เช่นอาจจะเป็นเรื่องครอบครัวที่จะต้องช่วยกันดูแลเรื่อง financial สำหรับบางท่านด้วยเท่าที่ผู้อ่านมองดูโดยรวมนะ ดังนั้นก็คงจะต้องอาศัยทีมเวิร์ก มองดูคนรอบข้างก็มีส่วนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ อาจจะคนรอบข้าง cheer up คุณอีกครั้ง แต่ถ้าเป็นทีมเวิร์กอย่างที่ผู้อ่านบอก ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันออกมา ห้าสิบห้าสิบ มันเป็นไปได้ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้มันเป็นรักครั้งใหม่ที่ดี หรือถ้าเหนื่อยแล้วมองดูเหมือนคุณทั้งคู่ก็ transform ด้วยกันทั้งคู่ ก็คงมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่กับรักครั้งใหม่ที่ดีนั่นเอง ในท้ายที่สุดที่สุดขอโทษค่ะ yes นะคะ The answer to your question is a strong yes ค่ะ คำตอบนะคะ ที่คุณเคยมีคำถามในใจ เอ็นที่ออกมาบอกว่าใช่ คุณจะได้รับสิ่งนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีอยู่แล้ว ถ้าคุณคาดหวังจะได้พบรักครั้งใหม่ที่ดี มีเคยมีคำถามนี้ใช่ไหมคะ คุณเอเนจีก็ออกมาบอกว่าใช่ คุณจะได้รับสิ่งนั้น หรือถ้าคุณคาดหวังจะให้รักครั้งนี้ เปลี่ยนใหม่หมดเลย หรือฟื้นใหม่ เรียนรู้เข้าใจกันใหม่ กลับมาเป็นรักครั้งใหม่ที่ดี เอ็นซีก็บอกว่า yes เช่นเดียวกัน ถ้าคุณทำงานกันเป็นทีมเวิร์ก มันต้องไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำนะ มันจะต้องคุณทั้งคู่ที่พยายามทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันออกมา work จริงๆ เอาล่ะ รักและเป็นกำลังใจให้ธาตุน้ำนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ